สวัสดีค่ะเต้าเจี้ยวนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับ
ชื่อว่าตลาดกอไผ่สวนธนะสุขนะคะ โอกาสดีมากเลยค่ะ เรามาในเช้าวันเสาร์นะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้มีโอกาสเจอเจ้าของสถานที่ด้วยค่ะ
ครับ
อาจารย์เป้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป้ แนะนำนิดนึงว่าทำไมถึงได้ทำสถานที่นี้ขึ้นคะ
ครับ ก็ ชอบไผ่มาตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะก็เลย แต่ก่อนสมัยก่อนคือมันเป็นป่าทั้งหมดเลย ก็เลยว่าไม่รู้จะคิดจะปลูกอะไร ที่มันจะปลอดภัยจากสารเคมีก็เลยว่าเออมองดูว่าไผ่มันน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับที่นี่ ก็เลยลองปลูกไผ่ดู พอปลูกเสร็จปั๊บมันก็เติบโตแล้วก็เติบโตเร็วมากนะครับแล้วก็10 ปีผ่านมาแล้วก็สวยเลยครับตอนนี้ถือว่าเป็นไผ่สวนไผ่ที่ ใหญ่เป็น ต้นๆของอุดรธานี
ทราบว่าอาจารย์จบที่แม่โจ้ด้วย
ครับผม ครับ
จบทางด้านเกษตรด้วย
ครับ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 ภาคการเกษตร
เห็นว่าไผ่นี่เป็นอะไรนะคะให้ออกซิเจนอะไรนะทุกอย่างพูดเมื่อกี้
ครับ ไผ่นี่ก็คือเป็นพืชที่โตเร็วนะครับเป็นพืชตระกูลหญ้า
อืม ค่ะ
เป็นพืชตระกูลหญ้าที่โตเร็วที่สุดในโลก
ค่ะ
ก็ถือว่า เหมือนหญ้าเส้นเล็กๆนะฮะแต่ไผ่ก็เส้นเล็กๆเช่นเดียวกันแต่ว่ามันโตเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไผ่นี่สามารถ คายออกซิเจนสูงนะครับมากกว่าพืชอย่างอื่นถึง35เท่า
โอ้โหสุดยอดตอนที่เราสูดอากาศบริสุทธิ์
นะครับถ้าเราอยู่ในป่าไผ่เนี่ยนะครับมันจะทำให้เรามีออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเราเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็หายใจโล่ง
อืม
พอหายใจโล่งเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ออกซิเจนสูงๆเนี่ยยุงไม่ค่อยมา ในป่าไผ่ไม่ค่อยมียุง
อืม อ๋อเหรอคะอ๋อ
นะครับแล้วก็ลมเย็น คลายความชื้นคลายความชื้นแล้วก็ได้ออกซิเจนสูง
อากาศเย็นสบายมากเลยสดชื่นมากเลย อืมเห็นว่าปลอดสารพิษด้วยไผ่จะต้องอยู่ในที่ที่ปลอดสารพิษด้วย
นะฮะก็ ครับ ใช่ใช่ใช่ไผ่นี่เขาไม่ชอบสารเคมี
อืม
เช่นปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆเขาไม่ค่อยชอบเขาชอบปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกแล้วก็พวกสารเคมีนี่ไม่จำเป็นต้องใช้เลยเพราะไม่มีโรคแมลง
อืม อืม อืมเห็นว่าอาจารย์มีที่ทั้งหมด7
นะครับ
ไร่อาจารย์ก็เลยอยากแบ่งปันให้คนอื่นก็เลยทำเป็นลักษณะเป็นตลาด
ครับ ก็ ทีนี้ ครับแนวคิดตั้งแต่เริ่มแรกก็คือว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะฮะย้อนเมื่อ4 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
เรื่องโรคปัญหาโควิดมันเข้ามาแล้วก็ แต่ละคนก็ตกงานกัน นะฮะแถวข้างๆบ้านข้างๆสวนนี่ก็ ไม่ได้ทำงาน ก็เลยว่าเอ๊ะเราก็มีสวนไผ่อยู่แล้วแล้วก็ลองคิดช่วยกันดูว่าจะทำยังไงให้คนอื่นเข้ามาชื่นชมแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในสวนไผ่แล้วก็มี การค้าการขายชุมชนก็ได้ประโยชน์ ก็เลยคิดเรื่องของตลาดในสวน
อืม
พอเราสร้างตลาดในสวนขึ้นมาแรกๆก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แม่ค้าเพราะว่าเขาไม่เคยมี
ค่ะ
ที่อุดรเป็นแห่งแรกเลยเพราะไม่เคยมีพอหลังจากนั้นนะพอนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามา
ค่ะ
นะแม่ค้าก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ้
ตอนนี้กลายเป็นแหล่งชุมชน
อัปเดตใน Facebook อาจารย์ล่าสุดเห็นว่าแม่ค้าต้องมาจองเหรอคะ
ใช่ใช่ แม่จ๋าแม่ค้านี่ต้องจองรีบรีบ
ต้องจองแล้วต้องจองคิวที่จะขายแล้ว
ต้องจองว่าจะขายอะไรแล้วก็
เออ
จะขายเป็นรายวันหรือเป็นรายเดือนตอนนี้เรียงคิว
เออเออค่ะอาจารย์อย่าเก็บแพงนะคะ <laughs>
เรียงคิวเข้ามา ครับไม่แพงครับเพราะว่าเราแค่ เขาให้เขามีรายได้
เออค่ะ
มีรายได้แล้วก็มีที่ค้าขายอยู่ใกล้บ้าน
อืม
อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนรอบๆข้างบ้านเรา
อืม
แล้วก็เป็นแค่ค่าขยะบ้างค่าไฟฟ้าค่าน้ำอะไรช่วยกันเท่านั้นเองประมาณนี้แหละครับ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ได้ประโยชน์
แซวอาจารย์เฉยๆค่ะ
ชุมชนได้ประโยชน์ชุมชนได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์จัดสวนได้สวยมากเลยเห็นว่าลงทุนอะไรก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก
ครับ ก็ ไม่ได้เยอะแยะเพราะว่าธรรมชาติเขาช่วย
อืมค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติเขาช่วยสร้างให้เรา
อืม
นะครับก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้ามาช่วยกัน
อืม
แม่ค้าชุดแรกๆนะฮะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าเขาก็
ค่ะ
อยากจะให้มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็เลยมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ลองรีวิวลองทานกาแฟสดแล้วค่ะอาจารย์ที่ร้านของน้อง
อืม ครับครับครับ ครับ อิมเอมฮะร้านดิฟนะฮะร้านดิฟอิมเอมครับ
อิมเอม ค่ะร้านดิฟค่ะเดี๋ยวจะลองไปทานอาหารอย่างอื่นด้วย
ครับสุดยอดเลยฮะอาหารเยอะแยะมากมายปลาเผานะครับปลาเผาส้มตำนี่อร่อยเลยนะครับแล้วก็อาหารที่นี่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารอร่อย
อืม
แล้วก็หลากหลายด้วยนะครับ
อืม
ชุมชนเอา สินค้าพื้นเมืองอะไรมาขายด้วยนะครับขนมพื้นเมืองอะไรก็มีฮะ
อืม ใช่ไหมคะอาจารย์เออ
ครับครับผม
พอดีมาเช้าแม่ค้าก็เลยยังไม่ค่อยพร้อม <laughs> เรามาตั้งแต่8 โมงเลย
<laughs> ครับครับปกติก็ทยอยแม่ค้าจะทยอยกันมาประมาณ9 โมงขึ้นไป นะครับเตรียมอะไรหาอะไรเสร็จเรียบร้อยก็
อืม
ประมาณเที่ยงนะครับ
อืม
ทาง นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกก็ทยอยเข้ามากินข้าว
เห็นว่านอกจากมีแม่ค้าแล้วเห็นมีดนตรีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วมีงานศิลปะด้วย
อ่า วันเสาร์
ค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็จะเป็นลักษณะของตลาดนัดพิเศษแต่จริงๆแล้วเราเปิดทุกวัน
อืม อืม
แต่วันเสาร์อาทิตย์พิเศษหน่อยก็คือมีตลาดนัดมีแม่ค้าเข้ามาขายเข้ามาเยอะมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะมีดนตรีสด ก็คือเป็นดนตรีในสวนเบาๆแบบชิลๆนั่งกินข้าว
อืม อืมโอ้เดี๋ยวต้องไปลองเดี๋ยวต้องไปนะคะพี่ลินเรา
นั่งกินข้าวไปด้วยชิลๆแบบนั่งชมบรรยากาศ
เออค่ะ ค่ะเห็นว่ามี
แล้วก็รับออกซิเจนไปด้วย
โอ้ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะแล้วมีเห็นว่ามีงานศิลปะด้วยเหรอคะอาจารย์
อ่า บังเอิญว่าน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับที่เขามาช่วยผมเนี่ยเขาก็บอกเขามีไอเดียว่าเราน่าจะเป็นลักษณะของหอศิลป์ในสวน
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นหอศิลป์ในสวนจัด แสดงภาพวาด นะครับศิลปะในสวน
อืม
ก็เลย
เฉพาะวันเสาร์หรือเปล่าอาจารย์
ชง ชงชงตามน้องเขาเลยฮะเปิดตั้งแต่วันที่12จนถึง19ฮะ นะฮะเปิดมาตั้งแต่วันที่12จนถึง19ทุกวันฮะ
หมายถึง 12 ถึง
นะครับ
19 ธันวา
ครับผมใช่ครับก็คือเป็นระยะของการเปิดแกลเลอรี่ นะครับครับเราเริ่มเปิดงานวันที่12จะไปสิ้นสุดวันที่19
อ๋อ อ๋อ19 ธันวามีงานศิลปะยังไม่ได้ไปดูเลยเดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะพี่ลิ
ครับ ครับอยาก ต้องไปดูฮะเพราะว่า
ค่ะนึกว่ามีทุกวันเสาร์
มีคณาจารย์มีคณาจารย์มีนักศึกษาส่งภาพเข้ามาไว้ที่นี่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไว้ที่แกลเลอรี่แก
เรายังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ
ลเลอรี่ในสวนฮะ
ค่ะ
ไม่น่าจะมีที่ไหนเลย
อ๋อค่ะเดี๋ย
<laughs> แกลเลอรี่ในสวนไผ่
วจะไปรีวิวนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
สวยมากครับสวยมาก
ค่ะ
วันเปิดก็ท่านอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อืม
มาเป็นประธานเปิด นะครับแล้วก็มีส่งภาพ
อืม ตอนวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมาอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะครับแล้วก็ น้องๆที่มาจากโรงเรียนต่างๆเมื่อ2วันที่แล้วก็มาจาก โรงเรียนหนองหานวิทยา350กว่าคน
อืม
นะครับมาชมตลาดมาชมไผ่ ก่อนหน้านั้นก็มีโรงเรียนกระจ่างวิทย์มาประมาณเป็น100ท่าน
อืม อืม
นะครับมาชมเราก็ให้ประโยชน์กับชุมชน
อืม
นะครับมีอะไรก็แบ่งปัน
ที่นี่เพิ่งเกิดได้ประมาณเดือนเศษๆเองเนาะอาจารย์เนาะ
สร้าง ครับผมเปิดวันที่ 7พฤศจิกา
เปิดเดือนพฤศจิกา อ๋อค่ะ
ก็ประมาณ40กว่าวันครับ <laughs>
อืม ก็ถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าอีกหลายคนในจังหวัดอุดรก็ยังไม่รู้จักนะคะวันนั้นเต้าเจี้ยวอยากแนะนำให้มานะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
สูดอากาศบริสุทธิ์ทานอาหารอร่อยอร่อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
ใช่ครับใช่ อืม
ชื่นชมชมดนตรีในสวนด้วยแล้วก็ชมงานศิลปะด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อยากเดี๋ยวเส้นทางมายังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่ตำบลพานเหมือนเนาะอาจารย์เนาะ
บ้านพันเหมือนตำบลบ้านขาว
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ Google Map หาเจอเลยนะคะ
นะครับ <laughs> ตลาดกอไผ่ฮะ
รู้สึกมันจะอยู่ใน Google Map
ตลาดกอไผ่
ตลาดกอไผ่สวนธนสุขจะขึ้นเลยค่ะอาจารย์ฝากอะไรอีกนิดนึงค่ะก่อนปิดท้ายคลิป
ครับผมครับผม ครับใช่ครับ ก็
ค่ะ
ฝากให้ชาวอุดรธานีนะครับมาเที่ยวชมแล้วก็มาสูดอากาศ มาถือว่านะครับให้ธรรมชาติช่วยบำบัดร่างกายเราว่าออกซิเจนสูงมากที่นี่นะครับนะฮะ ด้านนอกอาจจะร้อนมากนะครับพอเข้าด้านในอาจจะคนละแบบเลยนะครับอากาศสุดยอดเลยนะครับอยากจะฝากให้มาเที่ยวชม
ค่ะอาจารย์เป้นี่ถือว่าเป็นคนในครอบครัวโรงพยาบาลอุดรด้วยนะคะลูกสาวชื่ออาทิตยาเห็นว่าอยู่ตึกเด็กค่ะ <laughs> ฝากชาวโรงพยาบาลอุดรธานีแล้วก็ชาวจังหวัดอุดรธานี
<laughs> ครับ ครับ <laughs> ครับครับครับผม ครับ ครับ ครับ
จังหวัดข้างเคียงด้วย
ครับผม
มาชื่นชมกันนะคะค่ะ
ครับผมครับผม
และเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต้าเจี้ยวรพ.อุดรธานีค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ